สบายดีพี่น้อง
สบายดีเพื่อสุขุสุคนเลยจ้า น้องต้อยก็หายไปโดนเลยพี่น้อง เอฟ ซี คือสิคิดฮอดแล้วเนาะ กะบ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องอยู่เฮือนนี่แหละ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่เฮือนนี่แหละเท่าลีบ่อยู่ มีผมให้น้องฟ้าลูกฟ้าไปโรงเรียน สดเอ้ยสด อยากเข้าเฮือน มื้อนี้เป็นวัน จันทร์พี่น้อง วันจันทร์ที่เท่าใดบุ ที่สิบห้าบอกมื้อนี้ เบิ่ง หวีผมแล้วก็นุ่งเครื่องไปโรงเรียนเพิ่น ผมก็ข้างยองข้างแยงผมเพิ่นก็ ซื้อข้าวปุ้นมาพี่น้องเลย ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนเนาะ มักเผ็ดกับกะปิ น้ำข้าวปุ้น แค่น้องฟ้าเพิ่นกินเพิ่นไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นเหยื่อมัน อ้าว ไปเอามันเข้ามาไปลูกไป ไอร้านเด้อ หมา หมาน้อยของอาตูเวทเบิก อย่าตุกติกแหละ <laughs> นั่งลง เฮ็ดหนอมเฮ็ดหมานะ สดเบิก อืมอืม ดื้อเด้อ อยู่ชื่อๆเด้อ ชื่อเลย ให้ออกนอกแล้ว แมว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 ก็บ่แมวพี่น้องเอ้ย มีแมวมีหมา มาไม่เห็นนะ กินขนมจีนน้องฟ้าลูกฟ้าไปโรงเรียน ห้องห้อง เอฟ ซี ไม่ห้องปลาลุงนะ
เอฟซีทุกคนมากินข้าวปุ้นนำกันเด้อ
ป้าลุง ว่าได้ไหม ป้าลุงมากิน ข้าวปุ้นน้ำลูกฟ้าเด้อว่าสิว่า ว่าได้ไหมลูก กินข้าวปุ้นแล้วไปเฮียนข้าวยังพันสุก ว่า น้องต้อยไปตลาดแต่เช้าไป ซื้อนกกิน มาให้ลูก ไปตลาดก็บ่ได้ยังได้ข้าว ข้าวสามโลข้าวหมดละ ข้าวหมดกินเท่ารีบ่อยู่ บ่มีกระแจไข่เหล้าได้ซื้อข้าว กินสองคนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เอ้ยก็อยู่เฮือนเพิ่นพุ่นเขาก็อยู่เฮือนเขาเจ้ายังแต่น้องต้อยกับ ป้าอยู่สองคน ก้มนี่แม่เฮียไม่ลูก ก้มใส่กิน บ่ได้ยังไปตลาดกับพี่น้อง ได้ทำนี้แหละของไปตลาด ได้มักบัวเออย้อนบัก ย้อนบักอื้อ มีหมากนำ สิมาใส่แกงหน่อไม้ กินก้มใส่ลูก เอองั้นแหละมันจะบวนะ เพื่อนนะ โอ้ ผูกถุงนะไปเอามาไป เออ
ไม่ขอแล้ว
มาส้มมันนะตัว หืม กิน จะได้นุ่งเครื่องบ่เฮีย น้องต้อยก็หายไปโดนไปลงคลิปประมาณ เป็นทิศแล้วพี่น้อง ไปลง น้ำยานางอ่ะนี่แกงหน่อไม้ กินไหมลูกกินข้าวปุ้น มาเด้อมากินข้าวปุ้นนำ ป้าใส จิริเด้อพี่น้องหรือว่าจะนายเนาะเด้อ อันนี้มันจะอยู่ตามไร่นาเด้อเพราะว่ากลางคืนก็เจ้าสิไปก้านเอาเนาะนี่ แบบธรรมชาติบ่คือเฮาเลี้ยงเอาได้ น้องต้อยซื้ออันสิมา แกงใส่หน่อไม้ นี่โตมัน โตมันก็สิบ่ใหญ่ปานใดซ้ำเฮาเลี้ยงเด้อพี่น้อง เพราะว่า มันกระโตก็สิบ่ใหญ่เนาะบ่คือเฮาเลี้ยงเฮาบำรุงเนาะธรรมชาตินะ แนว หน่อไม้ น้องต้อยซื้อซาวบาท ซื้อมาแกงเพราะว่าบ่ได้ไปหาเพราะว่าบ่มีเวลา อยู่เฮือนก็ไปไล่เป็ดไล่ไก่เกลือเป็ดเกลือหมูเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เวียกเฮือนเวียกจานพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว <coughs> ไปหากะบ่ลื่นบ่เรือกันไปได้แหละถ้าไปหากะ เติมน้ำมันรถอีกไปหากะจักสิได้หลายบ่จักสิได้บ่ได้ ซื้อเอากะซ้ำเดียวก็ไปหา บางเทื่อไปหาบ่ได้ซับ บ่แม่นข้าวต้มเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย พี่น้องเดาว่าแม่นหยังน้ออันนี้ ป้าเมีย
อืม
บ่มีห่อส้มลูกเอ้ยส้มปลาไม่ซื้อมา กิน กินก้มใส่เด้อ แซ่บอยู่บ่
อืม
พอน้องต้อยหากระเซ้าไอพี่น้อง มักเพชรดิบเดิน ได้ปลาดุกน้อยโตหนึ่ง เว้นแกงใส่ฝาเออแกงใส่อันหน่อไม้ว่าว่าผิดว่าถูกเด้ จุไผหมดข้าวให้แม่นี่ปะ จุละมาเด้อ ได้ปลาตัวหนึ่งมาแกงใส่หน่อไม้ แล้วก็ได้ส้ม เออจุปลาแหละ ได้ส้มสองมัด น้อย สองมัดหรือว่าสองพวงไม่สองมัดสองพวง เพิ่นว่าส้มปลาข้อ หรือว่าส้มปลาซ่อน นั่นแหละ บ่ฮู้เว้าภาษาไทย เว้าได้แต่ภาษาลาว คนลาว กินไหมลูก สด มีหมาตัวเดียวพี่น้องเอ้ย มันบ่มีแนวกินแมวเอ้ย แมวก็ฮ้อง ไข่เบิ่งห่อส้มก่อน มัดหลายขั้นหลายตอนเท่าใดส้มเพิ่นนี่ก็ ขายก็บ่แพงดอกพี่น้องเอ้ย บางอย่างก็แพงบางอย่างก็บ่แพง สามอันนี่ ห้าพัน ห้าพันกีบแล้วพี่น้อง ว่าสิแกะให้เบิ่งบ่แม่นมันมีแต่ตอง อืมอืมอ่าหนึ่งชิ้นเห็นแล้วส้มปลาแทนแทนแทนแต่ว่าน้องต้อยบ่กินดิบดอกเพราะว่าน้องต้อยปิ้งบ่กินดิบเด้เพราะว่าปลามันสีขาวเนาะเราต้องปิ้งกินห้ามเขาคือเก่า
อีกแล้ว
อิ่มแล้วพาแม่นั่งนะแม่ก่อนปลาก็อิ่มแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องต้อยคำม่วนนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจน้องต้อยนะจ๊ะที่เข้ามารับชมรับติดตามช่องน้องต้อยก็ขอขอบคุณนะจ๊ะ เอฟ ซีทุกคนนะจ๊ะ
บ๊ายบาย สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
อือหือสบายดีพี่น้องตอนสวยสิแกงน้ำไหม้กินแซ่บๆพี่น้องบ๊ายบาย